นี่คือไซบีเรียนฮัสกี้หมาสายพันธุ์ดีที่เป็นมิตรกับผู้คน มันเป็นพันธุ์ที่ยิ้มเก่งเล่นเกินเบอร์ แถมเผลอๆมันอาจจะเอวดีซะด้วย สายพันธุ์นี้มันเป็นนักวิ่ง นักสำรวจ โปรดอย่าลืมว่าบรรพบุรุษมันเป็นหมาลากเลื่อน ซึ่งคุณก็อาจจะโดนมันลากเลื่อนได้เหมือนกัน ถ้ามีมันเบาะคุณก็มักจะได้เปลี่ยนใหม่ ใครอยากจะให้มันคาบไม่ต้องห่วง มันจะไม่ทำให้คุณเสียเวลา หลายท่านมักเตือนว่าสายพันธุ์นี้มันติงตอง ย่องก็เก่ง ขี้เล่น มันเริ่มเล่นแมวอย่างกูแล้ว มันเป็นพวกรักนวลสงวนตัว แต่บางตัวมันสงวนทีท่า บางเวลาก็ต้องทำใจนะถ้ามีหมา ก้าวเข้ามาเลยคุณป้า ผมแจกถุงฟรีด้วย คือถ้าคุณตกใจโทษที อันนี้รีวิวเสียง